ครับเลยก็น้องตองก็แต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ FC น้องตองข้าวกินเรียบร้อย แต่งตัวแล้วน้องตองก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัว วันนี้ใส่ชุด เขาเรียกว่าชุดมะฮ่อมเหรอน้องตอง ชุดอะไร
ชุดผู้ไทย
อ๋อชุดผู้ไทย ครับนี่ก็ ใส่ชุดผู้ไทยนะครับ FC เห็นเสื้อชุดผู้ไทยก็ว่าผู้ไทยหลาย
อืม
แม่นเด้อวะ
ไม่แม่น
มีแม่นบ่ <laughs> เอาครูไม่ได้เฮาว่าผู้ไทยบ่ คือว่าคุณอยู่แถวนั้นแล้วเขาว่าผู้ไทยหมดได้ เขาก็
ก็นั่นละ
เออครับ
แต่
ครับ
เราก็ไม่ต้องเว้าตามเขาก็ได้
เอาแล้วคุยแล้วรู้เรื่องบ่ซะ
รู้ คู่มือนี้ก็คุยแบบ มีแต่ผู้ไทยมาตลอด
บ่ เอาอันคุยเดียวอยู่แต่โรงเรียนน่ะเว้านั่นเลยซะเว้าคือเฮานี่แหละ หรือเว้าไทยล่ะบ่
เว้าคือเฮา
เออนั่นแหละเขาเอิ้นโอ้เสื้อชุดผู้ไทยก็ต้องเว้าผู้ไทยได้มื้อนี้นะ
มี มันมีเหม็น
บ่
เราก็เว้าตามปกติเฮานี่ล่ะ
เออ <laughs> อันนี้เฮาเว้าเพิ่นเลยซะนี่
อันนี้เราก็เว้าภาษาเฮา
ภาษานะเขาเอิ้นแบบเด้อเขาเอิ้นว่าภาษาไทยหรือว่าภาษาผู้ไทย
ภาษากลาง
นะ <laughs> ภาษาอันนี้นะเขาเว้าภาษาไทยไอ้เว้าภาษาผู้ไทยได้อันนี้นะ อันนั้นตอนกินส้มนะ
มีเยอะ
หวานไหน
หวานก็มีเยอะ
ลองเบิ่งเนาะ
มีเยอะ
น้องตองบอกพ่อว่ายังไงวันนี้นะ
ก็บอกไปแล้ว บอกว่าอะไร
ไม่บอกว่า ให้พ่อไปรับบ่
อืม
ตอนไหน
พ่อจำไม่ได้
ไม่พ่ออยากจะถามน้องตองไง ว่าตอนไหน
บาย
บ่ายโมงครึ่ง ได้ไหม <laughs>
ครึ่งเหรอ
เอ้า พ่อไปรอรับน้องตองบ่ายโมงครึ่งไม่ใช่เหรอ น่ะแต่ว่าน้องตอง <laughs> แต่ว่าน้องตองเลิก2 โมงใช่ไหมบ่ายสอง เลิกบ่ายสอง หรือว่าจะให้ไป รับบ่ายสองแล้วไป บ่
อืม
หรือว่าจะให้พ่อถึงบ่ายสองแล้วไปรับบ่ พ่อก็ต้องไปตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงจะทัน ถึงจะทันน้องตองถ้าพ่อไปออกจากที่นี่ไปบ่าย 2มันก็ น้องตองก็ต้องได้รอ
นานไหม
ก็ไม่นานประมาณสัก20 นาที
โอ้ นานมาก
นาน เรานานมัน แล้วก็ต้องให้พ่อไปรอตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
ไม่ต้องไปรอก็ได้มันก็ถึงอยู่แต่พ่อขี่รถช้าเฉยๆ
นะแล้วก็รถพ่อมันจะหักแล้ว
ก็ไปยืมรถเขาก่อนก็ได้
โอ้ยยืมรถครับ พ่อมันเกรงใจเขานะ เอาเราขึ้นรถ มาแล้วนะครับไปโรงเรียนครับ FC ครับเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนนะครับส่งน้องตองเหมือนเดิมครับวันนี้ใส่ชุด ผู้ไทยครับ FC น้องตองก็จะใส่ชุดผู้ไทย น้องตองไม่พูดไม่จาเลยป่ะ นะ ทำไมไม่ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ นอนดึกบ่เมื่อคืน นะ <coughs> ไม่ต้องรอแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอแล้วอยู่แบบนี้แหละเดี๋ยวถ้ารอเดี๋ยว
ไม่ต้องรอแล้ว
มันจะมีคู่
โอ้
<laughs> เพราะว่าลุงบ่าวจะไม่เอาคู่แล้ว
ฟังจากปากลุงหว่างดูนะ
ทำไมถึงไม่เอา
ฟัง
ใคร
ไม่
จากปาก
เนาะจะ
เอา
เห็น
ลุง
แล้ว
ว่าจะมีนึกว่า
มาเป็นคู่ลุงหว่าง
ถามใจจริงไม่อยากจะเอาจริงเหรอ
อยู่แบบนี้ก็สบายดี มากินข้าว
มาลุงพันธุ์มา มาคาเฟ่
ลุงพานกินข้าวกับคนดัง
มา
มามากินข้าวเพื่อน
อือหือ
เพื่อนไม่ค่อยกินข้าวเวลาชวนกินข้าวเนี่ยจะครับแล้วก็ไปครับแล้วก็ไป
อืม
แหนมเจ้าไปยัง
<laughs>
แหนมใส
แหนม
หายหมดแล้วจ้า
อืม
มันไม่ได้หา
ไปคุดหยังแล้วน่ะ คุดหยัง โอ้เต็มความพร้อมบ่ไปเฮ็ดงานเจ้าบ่
ลุงพันธุ์เขาเป็นคนในนั้นแล้วอิ่มทิพย์
อิ่มทิพย์เหรอ
อิ่มทิพย์
<chuckles>
ไม่ต้องกินข้าวก็อยู่ได้
คนมีศีลมีธรรมจะอิ่มทิพย์นะ
อืม
ใช่ ถ้าคุณมี
ถ้าไปลงอยู่ที่วัดน่ะ กินข้าว
อิ่มยันเย็น
ไม่มากก็อยู่ได้ทั้งวันน่ะ อิ่มทิพย์ อ้าวมาแต่บ้านกินแล้วบ่
กินแล้วค่อยทำปุ๊บกินปั๊บเลย
ฮะ บ่
เดินทางมาบ้านไม่ได้กินกับเขามัวแต่หลับ
มันต้องจำแจ่วก่อน คือยกมาทีเดียวแจ่ว
เอาไปโลดแจวนะ
กินข้าวก่อนนะมันยังได้แห้ง
ผู้ไทยนี่จะบอกว่า ถามว่ากินข้าวก่อนยังไปเอ็ดเวรู้ยังลงหน้า แล้วก็เลยเป็นประเพณีที่เราจะไปทำงานปลูกมันทำนาทำอะไรเราจะกินข้าวก่อนค่อยลงตำ
เห็นไม่กินข้าวเดี๋ยวมันเป็นวิน
เป็นวิน
มาทางนี้มันยังจกขนาด
อะไรไม่มีขากล้องลุงหว่าง ขากล้องจะไปสิเลย
นี่แต่ว่า เอาไว้ที่บ้านไม่ได้เอาติดรถมา
บ่
มันลืมเอาใส่รถ พอมาจากส่งน้องตองแล้วก็แวะเดี๋ยวกินข้าวก่อน
บ่
มากินข้าวกับย่าอาซินะครับสิ มีทอดไข่มีแจ่วน้ำปลา ผัดมะแตง
สุดยอดเลย
ผัดแตงผัดมะแตงเหรอ
<laughs>
ว่าเหมือนกันนี่แหละกับค่อยนะ
ผัด
เหมือนกันอภัสเพลอ
ผักบุ้ง ผัดผักบุ้ง
เออ
<laughs>
อันนี้เด้พัดเพลอ
อันนี้ทอดไข่
เชื่อเพอ
เสื้อผักเน่า
เนี่ย
ขนาดไปบ้านค่อยอันทำ
ถ้ากินถ้าเนื้อนี่จะบอกว่าปิ้งซีน
<laughs> เออ
บ้านเราจะพูดแบบนั้น
ขนาดไปทำคลิปบ้านค่อยเอาของ
อันนี้แจ่ว
<laughs> แต่กินชิ้น
แจ่วหัวโปกเสื้อนั้น อันนี้แจ่วลอย แจ่วเพลอวะอันนี้แจ่วไดเด้อ
เนอะ
ย่าจะถามอะไรย่า
คนไทยก็
แค่เดี๋ยวแล้ว
ถามได้เลยนะ
ว่าเจ้าน้ำปลา
แจ่วน้ำปลาเออ แต่บ้านค่อยจะตำนี่ก็จะมาแจ่วหัวโปก
กินข้าวกับลุงจิมต้องมีเจ้าน้ำปลา
อ๋อถ้ากินข้าวกับลุงก็จะมีแจ่วหัวโปก
อืม
ลุงบอกว่าถ้าไม่มีแจ่วหัวโปกเขากินไม่แซ่บ
ไม่กิน
เออกินไม่แล้ว
กินไม่แล้วมันเป็นอันนี้แล้วเนาะ
แล้ว มันต้องได้จำแจว
มันเป็นประเพณีย่าลุงจะบอกย่าบอกว่า ทุกครั้งที่ลุงกินข้าว ลุงจะนั่ง แจ่วหัวโปกเด็ด
ก็เห็นเสียมด้ามอยู่ไหน
เสียมดำบ่
ลุงพันธุ์เอาไปแล้ว
ยังไงก็มีน่ะเห็นไหม
ป้าดาอยู่กับป้าดาจ้า
โอ้ย
อืม สายไหมหมดแล้ว
อะไรไม่
คุณเราทำ
เดี๋ยวค่อยจะลอก อันนี้นะค่อยอยากนะ
เรียกอะไร
มังงัด เนาะเยอะอยู่บ่
ยาชีนะภาษาผู้ไทยวันละคำไปบ้านค่อยเอาของไปให้ลูกค่อยก็ใครนะเลิกเปิดประตูก็
เยอะอยู่
ใคร
ใครนะเลิกอันนี้น่ะ
ไข่เพื่อไขประตูป่ะ
ขายประตู
ไข่นะเลอไข่นะเลอเฮ้อไข่นะเลอ
แต่กี้แต่ก่อนเฮาก็เว้าทบผู้ไทยแบบนี้แล้ว
แม่น
แต่เฮาก็มาเว้า มาเว้าไทยอัน
เว้าไทยรู้ไหมว่าค่อยเว้าไทยแล้วค่อยตกผู้ไทยน่ะ
เออ
เว้าไทยแล้วค่อยตกผู้ไทย ค่อยจะบอกว่า ไปสิ ไปคล้องกะปอม แต่ที่แท้มันไม่ได้กะปอมนะ มันบอกกิ้งก่า เออ ย่าก็ไม่รู้ แล้วหลานก็พูดว่า ไปคล้องกะปอม <laughs> กะปอมกับแม่
แล้วผู้ไทยผสมไทยเนาะ
ย่าไม่เคยพูด เมื่อก่อนนี้ย่าจะพูดไทยไม่เป็นสักคำเนาะ เนาะ ลุงหว่าง
มันมีขึ้นใหม่แล้วจ้าไป
ไม่เป็นอ่ะ
มันมีขึ้นใหม่แล้ว
หาดู เดี๋ยวมันขึ้นใหม่
ต้องเอาน้ำลด
วันนี้เราต้องแกงหน่อไม้ใส่อันนี้ชะอม แล้วก็ใส่ผัก อันนี้นะ ผัก
รางวัลที่ 1 มาแล้ว
ป้าดานะ รางวัลที่ 1 มา
<laughs>
ไปเอาแม่ รีบมาเร็วๆ ได้รางวัลที่